โดนไป 2-1 เมื่อคืนสบายใจครับชาวแมนยูอย่าไปหยอง หวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหนูจ๋า นี่แมนยูทั้งใจครับเชียร์กันไปครับยาวๆไม่ไหวจริงๆ สวัสดีครับแมนยู ชาวแมนยูอย่าไปหยอง ไม่ไหวครับเมื่อคืนโดนอีกแล้วหนูจ๋าโดนอีกแล้ว เวสต์แฮมบอกหวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบหนูจ๋า 2-1 ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 แล้วครับแมนยูสุดยอดจริงๆ โอ้ ทำยังไงก็ เอาไม่อยู่จริงๆครับแมนยูช่วงนี้เจอทีมไหนก็ได้ครับในพรีเมียร์ลีก โดนทุกเม็ด 2-1 ครับจบไปเมื่อคืนก็ไม่เป็นไรครับ FC เชียร์กันต่อไป นี่แมนยูทั้งใจครับ I love you ครับชาวแมนยู อย่าไปหยองครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบ มานั่งดูคลิปย้อนหลังครับ มัน ทำยังไงก็เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยแมนยู ช่วงนี้หยุดไม่อยู่ครับแมนยู นู่นเลยไปอยู่ท้ายๆตารางไปเลย 14 อีกครั้งครับ ทำใจนะครับใครเชียร์แมนยูช่วงนี้ เทนฮากไม่เอาไม่อยู่จริงๆครับ ไม่รู้ แมนยูจะมีแผนเปลี่ยนโค้ชบ้างหรือเปล่า แม้นั้นก็ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นนะครับยกทีมไปเลยครับ ก็ หาเด็กดาวรุ่ง มาดันใหม่ ทำเหมือนยุคป๋าเฟอร์กี้ก็ได้ครับ ก็ใครเชียร์แมนยูช่วงนี้ก็ทำใจไว้นะครับ โดนทีมไหนเจอทีมไหนโดนหมดครับ เชียร์กันไปยาวๆครับเราชาวแมนยูนี่ แมนยูทั้งใจครับ ใครดูเมื่อคืนบ้างครับที่เจอเวสต์แฮม ไปโดนลูกโทษท้ายเกม ก็ชิวๆไปครับ เราก็มันเชียร์แมนยูมานานแล้วด้วยตั้งแต่เด็กยันแก่ ก็ ถูๆไถๆไปครับช่วงนี้ แต่ฟอเรสต์ผมก็ไม่ธรรมดาโอ้โหฟอเรสต์ผม ช่วงนี้เสมอกับชนะแจ่มมากครับฟอเรสต์ เดี๋ยวต้องเชียร์ฟอเรสต์ก่อนช่วงนี้ ขึ้นไปอยู่อันดับที่อะไรไม่แน่ใจ แต่แมนยูอันดับ 14 ครับใครเชียร์แมนยูก็ทำใจหน่อยครับช่วงนี้ นี่ ไป เชียร์กันต่อครับ นี่ชาวแมนยูทั้งใจครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบไปครับ ก็ ฝากกดติดตาม Jack The Sky ด้วยครับ FC เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาทักทายครับ ปวดหัวแมนยูช่วงนี้ นี่ 2-1 หวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบ บ๊ายบาย FC